ความลับให้นะ โดยเฉพาะรุ่นเนี้ย โอ้โห หลวงพ่อแดงไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ คุณปลอมไม่ได้กันแล้วกันแหละ ผมบอกเลย ท่านซ่อนทั้งเอกลักษณ์ของท่านไว้ ท่านซ่อนทั้งชื่อท่านไว้นะครับ โอ้โห สุดๆเลยนะ คุณปลอมมาเนี่ยคุณโดนผมแน่ ถ้าผมเห็นนะ ใน YouTube แล้วคุณเอาพระปลอมมาโชว์นะ พวกเซียนนะ คุณโดนแน่ คุณ คุณ คุณจองรอบผลกระแสไปได้เลย เออ แล้วคุณไม่อยากโดนนะคุณก็อย่าไปเอาพระปลอมออกมาโชว์ ผมไม่ได้หิวส่งหิวแสงอะไรหรอก ผมจะเปิดโปงคนที่มัน ไม่รู้ยุครู้สมัยอ่ะ สมัยนี้มันหลอกใครยากแล้ว